มาถึง <coughs> ตอนนี้มาถึง สนามบินเช็คเอาท์ออกจากสนามบินแล้วเรียบร้อย เตรียมตัวเดินทางไปสู่เดโทนาบีชนะครับ เดินทางมาถึงสนามบิน ออร์แลนโดนะครับอเมริกานะครับ ก็ เช็คเอาท์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีเรื่องอะไร <laughs> น่าสนุกสนุกจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ดีๆตอนนี้ นั่งรอ รถจาก เดโทนาบีช มารับนะครับมารับ เพราะของแต่ละคนที่ขนไปเนี่ย ก็เยอะมากนะครับก็เยอะมาก แต่ละคนก็ คนละสองกระเป๋า คนละสองกระเป๋าก็ กระเป๋าละ 23 กิโลนะครับ23 กิโล นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับก็เยอะอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาที่ รอรถขนของต่อไปเดโทนาบีชแต่ไม่รู้ว่า จะขนไปได้ กี่เที่ยว เพราะคนผู้โดยสารหมายถึงผู้ที่ไปกับเราเนี่ย8 คนนะครับ8 คน ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ผ่านจะผ่านได้สะดวก นั่งอยู่บนเครื่องบิน ตกลง จากกรุงเทพมาถึงดูไบ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆเล็กน้อย นะครับจากดูไบ มาถึง ออร์แลนโดสนามบินออร์แลนโดก็ 15-16 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ก็20 กว่าชั่วโมงนะครับ20 กว่าชั่วโมง ที่จริงแล้วถามว่าเหนื่อยไหมนั่งเครื่อง เหนื่อยครับเพราะนั่งเฉยๆ2 วันพอลงจากเครื่องแล้วก็รู้สึกว่าจะเดินไม่ค่อยได้เหนื่อยเลยเดินไม่เป็นเลยนะครับ ที่ถ่าย ไม่เห็นผู้คนไม่เห็นรถลาเนี่ย ก็เนื่องจากมีกฎหมายบังคับไว้ เราไม่อยากจะ ฝ่าฝืนกฎหมายนะครับก็ถ่ายให้เห็นแต่ ผู้ไลค์ก็แล้วไอ้ผู้ส่งก็แล้วกันนะครับ ส่งมา เอาเท่าที่ส่งได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวตอนเย็นอาจ จะได้ ไปถ่ายที่เดโทนาบีชสักเล็กน้อย นะครับ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ เราก็ จะ ไลฟ์ให้เห็นนะครับไลฟ์ให้เห็น แต่ว่าตอนนี้ ต้องถามรายละเอียดก่อนว่าเราทำได้ไหมอะไรทำได้อะไร ทำไม่ได้ นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เหมือนกับกะเหรี่ยงเข้ากรุง นะครับ ตอนเช็คเอาท์ออกจาก สนามบิน เขาก็ถามหลายอย่าง ซึ่ง ถามว่ามาทำไม <laughs> เราก็บอกตอบตรงๆว่ามาเที่ยวมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานมาเยี่ยมน้อง มาเยี่ยมน้อง มาเยี่ยมน้องสาวนะครับ เขาก็ถามอีกว่า เอาเงินมาเท่าไหร่ นี่แหละคือจุดสำคัญเอาเงินมาเท่าไหร่ เราก็บอก 2,000 2,000 เขาไม่พอแล้ว
พ่อติดไมค์ค่ะเนี่ย
2,000 ไม่ได้จริง 2,000 ก็พอแล้ว 2,000 ก็พอแล้วก็คิดอย่างนั้นพอ เขาก็ถามต่อไปว่า จะอยู่นานเท่าไหร่ ถ้าบอกว่า อยู่ประมาณสัก1 เดือน 1 เดือน แล้วอยู่ที่ไหน ก็จะถามนะครับอยู่ที่บ้านน้องสาวที่เดโทนาบีช นะครับอยู่ที่เดโทนาบีช แล้ว ก็ถามว่า อยู่ พันปีอยู่อีกคนบอกไม่ทราบบ้านเลขที่ที่จะไปอยู่เนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ก็บอกไม่ทราบไม่รู้ นะครับ ที่จริงภาษาที่เขาถามเนี่ย ส่วนใหญ่ จะเป็นภาษาที่เขาสัมภาษณ์ตอนให้วีซ่านั่นแหละ นะครับตอนให้วีซ่า เขาก็ถามว่าถามอย่างนี้แหละ จะไปไหนก็ไปเยี่ยมน้องสาวจะไปอยู่ยังไง น้องสาวอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็ถามมาหมดแต่ตอนนี้เราถือว่า เราพร้อมแล้วนะครับเราพร้อมแล้ว น้องสาว เรามาแล้วเขาคงไม่ไล่เรากลับแล้ว แต่ถ้าไล่กลับก็อยู่ที่สนามบินเลย ไล่กลับก็กลับ นะครับ เพราะว่าเขาก็จะถามอย่างนี้แหละถาม แต่เขาถามตรงๆอะไรที่เราตอบไม่ได้เราก็ตอบบอกว่าเราจำไม่ได้ เราไม่รู้ น้องสาวคนก็ตอบว่า ลืม ที่จริงที่อยู่ของน้องน่ะอยู่ในโทรศัพท์เปิดแบตหมด เขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็เรามาแล้วแต่เขาก็น่าจะยินดีนะ เพราะเรามาเนี่ย เราเอาเงินมาใช้จ่ายในประเทศเขาไม่น้อยนะครับไม่น้อย เฉลี่ยแล้วต่อหัวเนี่ย ก็อาจจะถึง หัวละ100,000 กว่าบาท ใน1 เดือนเนี่ย100,000 กว่าบาท ซื้อโน่นซื้อนี่ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ ก็จะประมาณนั้น นะครับ เราก็ดีแล้วนะครับ ก็เลยจะส่ง เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นคลิปมาให้ เพื่อนๆดูก่อน แต่ส่วนที่อื่นไม่ถ่ายหลังจากที่ถ่าย ตอนเดินทางแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะอะไร เพราะไม่มีโอกาสจะถ่ายขึ้นสนามบินมาถึงที่สนามบินแล้ว เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เราถ่าย นะครับ ไม่ให้เราถ่ายเราก็ไม่ถ่าย แต่พอมีโอกาสถ่ายได้เมื่อไหร่เราก็ถ่ายเมื่อนั้น นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีโอกาส ตอนเดินทางนั่งรถ กลับไปเดโทนาเนี่ย ก็ อาจจะพยายามถ่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะพยายามถ่ายอยู่เหมือนกันนะครับถ่ายดูถนนหนทางบ้าง ว่าถนนหนทาง บ้านเราสู้เขาได้ไหมพอไหวไหม นะพอไหวไหมถ้าสู้ไหวก็โอเค นะครับถ้าสู้ไหวก็โอเคแต่ผมว่า เราก็อาจจะไปลองเขาบ้าง นะเราอาจจะไปลองเขาบ้าง นะครับแต่เดโทนาบีชนี่ก็เป็นเมือง ชายหาดนะครับเป็นเมืองชายหาด ก็ส่งข่าวมาให้ทราบ นะครับ ช่วยฝากช่อง <laughs> ค้ำคูณฟาร์มแม่ ค้ำคูณ194 Thawin ค้ำคูณฟาร์มแม่กระต้อยด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ค้ำคูณฟาร์ม คุณชวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับ ช่วยฝากดูแลด้วยนะครับดูแลด้วย ไม่ใช่ผมกลับไปถึงปั๊บช่องหายไปแล้วโอ้น่าเสียดาย <laughs> นะครับน่าเสียดาย นะครับแต่ว่า ตอนนี้พวกเราก็ขมักเขม้นอยู่กับการทำคลิปส่วนผมอยู่ทางนี้ก็จะเปิดดูคลิปจะเปิดดูไลฟ์สดของเพื่อนๆแล้วก็จะกด ไลค์กดแชร์ ไปให้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ สำหรับคนที่มาเยี่ยมบ้าน Thawin ทว ค้ำคูณแม่ ค้ำคูณ ค้ำคูณ194 Thawin และก็ช่องชวลา แม่กระต้อยถ้าเข้าไปเยี่ยมแล้วเราก็จะกด ไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้นะครับวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเวลาเกินแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจากสนามบิน โคล ออร์แลนโดนะครับออร์แลนโดอเมริกานะครับสวัสดีครับ